เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PJY Gamer นะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกมใหม่ล่าสัตว์นะฮะ RebirthM นั่นเองนะครับผมเป็นเกมแนว mmorpg Open World นะครับผมหรือว่าเกมเก็บเลเวลนั่นเองนะครับผมนี่ทางเข้าเกมเป็นหน้าตาแบบนี้ฮะมีภาพการต่อสู้มากมายนะฮะมีมังกรด้วยนะครับผมอ่ายกม้าตีเมืองนะฮะเป็นเกมสายบู๊นะฮะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวเกมกันดีกว่าฮะว่าจะมีอะไรนะครับกด touch screen เลยนี่โอเคฮะเราเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมตอนนี้ผมเล่นไปแล้วหนึ่งตัวละครนะฮะเป็นอาชีพ Berserker นะครับผมเดี๋ยวผมจะแนะนำอาชีพทั้งสี่ของเกมนี้ก่อนละกันนะครับผมกดสร้างตัวละครใหม่นะฮะก็สำหรับเกม RebirthM นะครับจะมีทั้งหมดสี่อาชีพนะครับผมเพื่อนๆสามารถเลือกเล่นได้ตามความชอบนะครับผมใครชอบสายแท้งลุยๆหน่อยไป Berserker ครับใครชอบสายความเร็ว critical ตีใกล้สายตุ๋ย Assassin ครับไปเล่น Slayer นะครับผมใครชอบเล่นนักเวท skill หมู่กว้างแรงส่วนใครชอบความแรงติดคิแต่ไม่ชอบเข้าไปปะทะชอบยิงไกลๆเล่น Ranger นะครับหรือว่านักธนูนั่นเองโอเคแล้วตัวละครที่ยืนอยู่ตรงหน้านะครับนี่คือ Berserker นั่นเองนะครับผมเรียกได้เลยว่าเป็นอาชีพที่อึดที่สุดในสี่อาชีพนี้นะครับผมแต่ว่าไม่ได้อึดอย่างเดียวนะฮะความแรงก็มีได้เช่นกันนะครับผมแต่ว่าการโจมตีจะช้าๆหน่อยนะครับแล้วก็มี ซี ซี เยอะนะครับมี stun อะไรอย่างนี้นะครับผมนี่เดี๋ยวเราจะโชว์ skill ฮะ เฮ้ยจ้า โชว์อีกครับ นี่หมุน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 มึนไหมเนี่ยนะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Berserker สำหรับใครที่ชอบสายแท้งก็เลือกตัวนี้เลยนะครับผมสำหรับใครที่ชอบสายตุ๋ยนะฮะนี่ Slayer นะครับมาพร้อมกับความว่องไวรวดเร็วแล้วก็ critical หลบหลีกนะครับผมนี่ ก็จะเป็นชายหนุ่มรูปงามบอบบางนิดนึงนะฮะตายง่ายหน่อยนะครับแต่ต้องแลกมากับความพริ้วนะครับผมนี่เดี๋ยวเราดู skill ของเขาฮะ นี่ ดูอีกครับผมจ้ว นี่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 โอเคครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับใครที่ชอบเล่นแนวนักลอบสังหารนะฮะก็จัดไปครับสำหรับ Slayer นะครับผมต่อไป Wizard ฮะ นี่ มาเป็นผู้หญิงนะครับผม แน่ สำหรับใครที่ชอบเล่นแบบสายเวทมนต์นะครับก็ต้องตัวนี้เลยนะครับผมพลังเวทนะฮะกว้างหนักหน่วงนะฮะแล้วก็ผมแนะนำสำหรับสายฟรีด้วยนะครับ <laughs> สายฟรีนะฮะถ้าเกิดว่าไม่อยากเติมตังค์เยอะก็เล่น Wizard นะเพราะว่าเล่นง่ายนะฮะบอทง่ายหาเงินเอาไปขายนะครับแล้วก็ไปซื้อของที่ต้องการนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราดู skill ของ Wizard กันหน่อยนะฮะ นี่ skill ส่วนใหญ่ก็จะเป็น skill หมู่นะฮะมา จัดไปใครที่ไม่ชอบเล่นสายเวทมนต์นะฮะแต่ชอบโจมตีไกลนะครับผมก็ต้องตัวนี้เลยครับผม Ranger นะฮะนี่นักธนูสาวอมวยน้อยของเรานั่นเองนะครับผมนี่น่ารักมากๆนะครับผมเดี๋ยวเราดู skill ของเขาหน่อยดีกว่าฮะ อุ้ยจอ นี่ ดูอีกครับอู้ปัง นี่ชาร์จยิงครับผม โอเคผมสำหรับใครที่เลือกได้แล้วนะครับ ว่าอยากเล่นอาชีพอะไรนะครับ ก็สามารถมาเลือกรูปร่างได้อีกนะฮะตรงนี้นะครับ นี่เป็นทรงผมนะฮะ มีสามทรงผมให้เลือกนะฮะนี่ ทรงนี้ก็เท่ดีนะครับผม ผมเลือกเล่น Berserker นะครับ เพราะว่าผมชอบกินเบอร์เกอร์นั่นเองนะครับผมมันอร่อยนะฮะ ไม่ใช่ <laughs> นะครับผมว่ามันตัวใหญ่ดีนะครับ เออ ตัวใหญ่ดูน่าเกรงขามดีนะครับ ผมก็เลยเล่นตัวนี้นะฮะอ่าแบบว่าเป็นนักรบแนวหน้านะครับผม โอเค พูดพร่ำทำเพลงมาเยอะแล้วฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าฮะว่ามีอะไรสนุกสนุกมีระบบอะไรน่าสนใจให้เราเล่นกันบ้างนะครับผมไปดูกันเลย เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราเข้าไปอยู่ในเกมแล้วนะฮะผมและที่อยู่ข้างหลังนี่สีเขียวๆนี่คือบอสนะครับผมนี่ฮะข้างบนนี้นะครับซ้ายบนจะมีคำว่าบอสนะฮะกดเข้าไปนะครับจะเห็นชื่อบอสนะครับ Ghost Knight Heta นะครับผมการปรากฏตัวคือกำลังปรากฏตัวอยู่นั่นเองนะครับผมกดเคลื่อนที่ตอนนี้ปึ้งเราจะไปตีบอสทันทีนะครับผมเออ ตีเข้าไปครับ นายนายไม่ต้องห่วงเราจะมาช่วยนายเองนี่นะนี่นะอืมตอนนี้มีคนตีบอสอยู่นะฮะชื่อคาคาชินะครับผม นี่เราเราก็เป็นคนญี่ปุ่นเหมือนกันนะเราชื่อคิโมจินะครับผมสวัสดีนะครับเอออ้าวคืออะไรฮะเออเออบอสนั่งทำไมอุ้ย อุ้ยเจ็บไหมเนี่ยโอ้ อือฮือ แต่ <laughs> ไม่ไหวนะฮะผมเลือดน้อยไปนะครับไม่เป็นไรบอกเลยว่าคนเล่นเยอะมากนะครับผมอันนี้นี่เขาคุยอะไรกันก็ไม่รู้นะฮะนี่คนไทยเล่นเยอะนะครับโอเคเมื่อกี้ผมโชว์การตีบอสไปนะฮะแล้วก็กดตรงนี้นะครับจะเป็นโหมด พี เค นะฮะมีความสงบนะครับไม่โจมตีผู้เล่นอื่นหรือว่าจะจงใจฆ่านะก็คือเปิดโหมด พี เค อย่างเต็มที่นะฮะโอเคตอนนี้ผมรักสงบนะฮะรักสงบไว้ก่อนแล้วกันนะเพราะว่าเรายังไม่ค่อยเก่งนะตอนนี้เรา rank สองเลเวลเจ็ดสิบสามนะครับอ่าก็คือเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนั่นแหละนะฮะแต่ว่าตัดตัดเลขหนึ่งข้างหน้าออกกลายเป็น rank สองแทนนะครับผมโอเคคุณผู้ชมเนื่องจากเกมนี้เป็นเกมเก็บเลเวลนะฮะเดี๋ยวผมจะมาแนะนำการเก็บเลเวลหลักๆนะฮะอย่างแรกนะฮะนั่นก็คือการทำ quest นั่นเองนะครับผมนี่และแน่นอนนะฮะเกมยุคนี้นะครับจะต้องมีการทำ quest อัตโนมัตินะฮะเพื่ออำนวยความสะดวกให้เรานะครับไม่ต้องไปนั่งหา monster ว่าอยู่ไหนอะไรอย่างนี้นะครับผมกดคลิกเดียวฮะแล้วเดี๋ยวเขาก็จัดการให้นะครับนี่ เราก็สามารถนั่งกินข้าวไปเพลินๆดูตัวเราตี monster ไปเรื่อยๆนะครับผมนี่อันนี้เราต้องมากำจัดนะฮะนักสู้นะครับสามสิบตัวนะครับผมนี่เราก็ฟาดไปฮะนี่ถ้าเกิดว่าเราฟาดครบสามสิบตัวปุ๊บนะฮะเขาก็จะส่ง quest ให้เราทันทีนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับการทำ quest นะฮะซึ่งการทำ quest นะครับเราจะต้องเฝ้าจออยู่ตลอดเวลานะฮะคอยกดตรงนี้นะครับผมกดครั้งหนึ่งมันจะทำ quest ให้เราหนึ่งอันนะครับผมเราต้องคอยกดเรื่อยๆนะฮะสำหรับใครที่ไม่มีเวลามานั่งคอยกดอย่างนั้นนะครับเราก็สามารถ bot ได้นะครับผมนี่ขวาบนนะฮะจะมีคำว่าต่อสู้อัตโนมัตินะครับผมเราก็เลือกที่ bot นะฮะผมเลือกที่ตรงนี้นะครับ Force Wolf นะฮะเป็นหมาป่านะครับผมแล้วก็กดฮะปึ๊บนี่มันก็จะคอยตีหมาป่าให้เรานะฮะอ่า นี่ สำหรับ Berserker นะฮะ skill หมู่ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมนะฮะ ก็อาจจะฟาร์มช้าหน่อยๆนะฮะแต่ถ้าเป็นพวกนักเวทนี่บอกเลยว่าฟาร์มไวมากนะครับผมนะฮะใครสายฟรีนะครับไม่อยากเติมตังค์เยอะนะฮะแนะนำให้เล่นนักเวทนะครับผม นี่แต่ผมสายลุยนะฮะ อยากเข้าปะทะฮะร่างกายต้องการปะทะครับผม นี่เราก็จะ bot ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับผมอาจจะใช้ในตอนที่เรามีธุระนะครับ สองถึงสาม ชั่วโมงเราก็ bot ธรรมดานะฮะแต่ถ้าเราธุระเสร็จแล้วเราก็มากดทำ quest นะครับผมการเก็บเลเวลก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเคคุณผู้ชมต่อไปผมจะทำการรีวิวสิ่งที่ผมชอบที่สุดในเกมนี้นะครับนั่นคือนี่เลยครับผม costume นะฮะอันนี้ชุดสงกรานต์ปะเนี่ย <laughs> ต่อไปนี่ครับโอ้แพนด้าฮะจัดไปครับผมซื้อสินค้าที่เลือก จัดไปดีครับต่อไปนะฮะผมจะทำการรีวิว skill ของเกมนี้นะฮะว่ามันเป็นยังไงนะครับผมนี่ผมเล่น Berserker นะฮะ skill ก็จะเน้นไปทาง damage ที่รุนแรงนะฮะแต่ว่าจะเชื่องช้าแล้วก็เน้น stun เน้น ซี ซี นะครับผมนี่ skill หลักนะฮะ มี skill รองนะครับอันนี้ผมอัพไปอย่างละห้าแล้วอันนี้ Threatening นะฮะก็สามารถ stun ได้สองวินะครับลดพลังโจมตีศัตรูลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ออกแนวแท้งๆหน่อยนะครับผมโอเค อัพให้ห้าเท่ากันนะครับผม แล้วก็มี skill special นะครับผมเป็น buff นั่นเองนะครับเพิ่มพลังป้องกัน เก้าสิบ เป็นเวลา สามสิบ วินาทีอัพเลเวลเลย นะครับการอัพเลเวลก็ประมาณนี้นะฮะจะใช้ไอเนี่ยฮะจะใช้พลังลูกแก้วแดงนะครับผมตอนนี้เหลือ สามสิบ แล้วหมดแล้วนะผมต้องไปทำ quest เรื่อยๆนะฮะเขาจะให้พลังลูกแก้วแดงมาเรามาอัปเกรดเลเวล skill นะฮะซึ่ง skill แต่ละประเภทนะครับก็จะมีให้เราเลือกนะฮะสามอย่างนะฮะ skill หลักก็จะมี สาม อันนะฮะมี Fire Slash Sword Sting Cold Rush นะฮะก็สามารถอ่านความสามารถกันได้นะครับสำหรับใครที่ชอบแช่แข็งศัตรูหรือว่าเล่นแบบสายแท้งเต็มตัวก็เลือก Cold Rush นะเพราะว่ามันมีโอกาสแช่แข็งด้วยนะครับผมแต่ถ้าเน้นความแรงก็เนี่ยฮะเลือก Fire Slash นะครับผม damage ล้วนๆอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคฮะต่อไปนะครับเนื่องจากเกมนี้เป็นเกมเก็บเลเวลนะครับเพราะงั้นเราเนี่ยจะต้องทำค่าพลังของตัวเองให้สูงๆนะฮะจะได้สู้คนอื่นเขาได้นะครับผมเกมนี้เขาจะมีโรงตีเหล็กอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่กดเข้าไปนะฮะก็จะมีการเสริมพลังอาวุธของเราต่างๆนะครับผมมี enhance นะครับผมมี option มีอัญมณีมีอัปเกรดมีสร้างนะครับผมหรือว่าการ craft ของนั่นเอง enhance นะฮะก็มี level up กับ enhance นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะ level up โชว์นะฮะอันนี้ก็จะเพิ่มพลังโจมตีอีกสองนะครับผมมากดไปฮะนี่ ก็จะเป็นการอัพเลเวลดาบเรานะฮะนี่ตอนนี้เลเวลสองนะครับผมอัพต่อไปก็เป็นเลเวลสามนะฮะ นี่ประมาณนี้ส่วน enhance นะก็เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพนะครับผมแต่ว่าตอนนี้นะครับผมยังไม่มีวัตถุดิบนะครับผม option ก็จะเป็นการเสริมพลังอย่างหนึ่งให้อาวุธเรานะครับมีความสามารถที่เพิ่มขึ้นแล้วของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะฮะอ่าใครจะโหดกว่าหรือเก่งกว่าก็อยู่ที่ option เนี่ยแหละครับโอเคครับได้เศษเหล็กไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยน option กันนะครับผมโอกาส crit critical ห้าสิบผมว่าดีอยู่แล้วนะฮะเรามาเปลี่ยนนี้ก่อนดีกว่าฮะฟื้นฟู mana พิเศษนะครับผมอันนี้อยากจะได้เป็นพลังโจมตี ฟึบ จะได้หรือไม่โอ้โหฟื้นฟู mana นะฮะ หรือว่ามันล็อกมันล็อกเป็นฟื้นฟู mana เลยวะเนี่ยอ่าพลังโจมตี skill ห้าสิบเก้าครับโอเค เฮ้ยแจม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  mana สูงสุดไม่เอาก็ได้ครับเปลี่ยนครับผม โอ้โหฟื้นฟู mana พิเศษฮะ ไม่เอาเออพลังโจมตีทั่วไปฮะอ่า ตอนนี้ดาบเราก็จะโจมตีแรงขึ้นอีกเยอะเลยนะครับเนี่ยมีทั้งพลังโจมตีทั่วไปเพิ่มขึ้นแล้วพลังโจมตี skill ด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ option นะครับผมต่อไปฮะอัญมณีนะครับผมก็สามารถเพิ่มพลังการโจมตีของดาบเรานะฮะด้วยการเพิ่มอัญมณีได้นะครับผมต้องการวัตถุดิบลาเจ magic ore นะฮะก็สามารถไปซื้อได้ที่ตลาดนะครับโอเคต่อไปนะครับอัปเกรดฮะอืมอันนี้อะไรเนี่ยผมสามารถอัปเกรดอันนี้ได้หรือนี่ จากระดับ C ไประดับ B ครับผมอ่าพลังชีวิตเพิ่มขึ้นจัดไปครับใช้เงิน หกหมื่น นี่แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นระดับ B นะครับผม นี่เกมนี้นี่จะเป็นแบบว่าระดับ D C B A แล้วก็ระดับ R S S R อะไรประมาณนี้นะครับผมมันก็จะโหดขึ้นเรื่อยๆนะฮะและนี้ก็จะเป็นการ craft นะครับผม น่าจะต้องแบบว่าใช้อุปกรณ์เล่นแร่แปรธาตุกันเลยทีเดียวนะครับผมนะมาดูซิว่าเราจะ craft อะไรได้บ้างฮะ potion level สามใช้เลเวล ใช้เลเวลสอง สองขวดนะฮะ ก็ผลิตอ๋อ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการ craft ของนะฮะโอเคการเล่นเกม RebirthM เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับสายฟรีนะผมแนะนำเล่น mage นะครับแล้วก็ขยันขยันหน่อยนะครับผมขยันทำ quest ขยันทำกิจกรรมนะฮะส่วนสำหรับสายเติมเงินนะครับนี่เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าฮะ นี่มาดูซิว่าเราควรจะซื้ออะไรบ้างนะครับผมนี่ด้านล่างสุดนะครับแพ็กเกจนะครับอันนี้ก็จะมีแพ็กเกจน้องใหม่ขายนะครับแล้วก็แพ็กเกจช่วยเหลือมือใหม่นะครับอย่างละสองร้อยเจ็ดสิบห้านะครับก็สามารถซื้อกันได้นะครับสำหรับใครสายเติมนะฮะช่วงต้นเกมเนี่ยก็น่าจะช่วยได้เยอะนะครับส่วนผมเนี่ยเล่นมาประมาณนึงแล้วนะฮะผมขอลุยแบบของใหญ่เลยแล้วกันนะผม เดี๋ยวนะเฮ้ยผมอยากได้สัตว์ขี่เท่ๆครับผมเดี๋ยวผม ผมมีอยู่ สี่พัน นะฮะผมอยากจะเปิดสัตว์ขี่สัก ห้าอันแล้วกันนะครับผม ฮือจุ๊บ อืดได้ไร โอ้โหมาเอเรามีอยู่แล้ว <laughs> มีอยู่แล้วไปฮะอีกกล่องนึงเฮ้ยได้อะไรเหรอเอ้าอันเดิมอ่ะ เฮ้ย ขอเท่ๆหน่อยเอ้ยอะไรวะเนี่ย นะฮะ เป็นระดับ A นะครับ ไม่รู้หน้าตาเป็นยังไงต่อไปครับ อืมได้อะไรเอ่ยโอ้โหม้า B มันจบแล้วนาคิน อันสุดท้ายฮะ ได้อะไรปึ๊บอื้อหือม้า B นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันฮะเราได้ขี่แมงมุมแล้วครับนี่ <laughs> แพนด้าขี่แมงมุมว่ะจังหวะนี้ฮะเออโอเคฮะสำหรับสายเติมเงินก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนสายฟรีนะครับก็สามารถเล่นเกมนี้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องขยันกว่าสายเติมนิดนึงนะครับผมต้องทำ quest นะครับทุกวันนะครับ quest ประจำวัน พี วี พี quest เนื้อเรื่องนะครับแล้วก็อย่าลืมไปทำกิจกรรมแข่งขันการเก็บเลเวลกันด้วยนะครับผมตอนนี้นะฮะมีกิจกรรมแข่งขันเก็บเลเวลนะครับทุกอาชีพนะครับสิบอันดับแรกที่เก็บ rank ได้สูงสุดนะครับจะได้รับ rare item และรางวัลมากมายนะครับผมแข่งขันถึงวันที่ยี่สิบแปดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้นะครับผม แล้วก็เกมนี้นะครับจะมีการแข่งขันแบบ e-sport ด้วยนะฮะ มีเงินรางวัลเริ่มต้นที่ ห้าแสน บาทนะครับผม แล้วก็เพิ่มขึ้นตามยอดดาวน์โหลดเรื่อยๆด้วยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ขอรีวิวเกมไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเจาะลึกระบบสัตว์ขี่อย่างเต็มที่ ระบบสัตว์เลี้ยงนะครับผม ระบบแปลงร่างต่างๆนะครับ costume แบบจัดเต็มนะครับ วันนี้ผมมาโชว์แค่แพนด้าอันเดียวนะฮะ แล้วก็ระบบ set effect แล้วก็การลงดัน พี วี พี ต่างๆ เดี๋ยวจะมาในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมชูนิ้วประจำของช่องเราขึ้นมา แล้วกดไลค์ไปที่คลิปนี้หนึ่งครั้งจะขอบคุณมากๆนะครับผม ใครที่สนใจเกมนี้นะครับ ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ 안녕하세요.